พลอย นิหร่า นิหร่านะ ไม่ใช่ยี่รา เวลาพูดคน พูดเนี่ยไม่ชัดเจน ฟังเหมือนยี่รายี่ราไม่ใช่ นิหร่า นอหนูสระอิหอลอไม่เอกสระอา นิหร่า เป็นภาษาพม่า นิก็คือแดง เป็น พลอยชนิดเนี้ยพบในพม่าราคาไม่แพงหรอกก็อยู่ในตระกูลซัฟไฟร์เหมือนกัน พลอยนิหร่า สีมันบางที ก็มีสีขุ่นๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็สีขุ่น ก็เป็นพวกเดียวกัน คนไทยบางทีก็เรียกอันนี้ว่า ทับทิมพม่า ราคา จะต่างกับทับทิมสยาม พลอยนิหร่านี่ สีน้ำเงินก็มีนะอันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่านิหร่าสีน้ำเงิน แต่อันนี้เป็นทับทิมแดง